สวัสดีลาวพัฒนาค่ะ FC ลาวพัฒนา ที่ลงให้ไปมันแม่นตัวใด ลงสูตรเดียวพี่น้องเอ้ย ว่าสิมากับบ่มาซ้ำลงให้สูตรเดียว อีโตนศาสตร์เนาะ เลขลาวนี่ก็ได้ที่แม่นต้องมักหามักตองเนาะ อาจารย์ได้กับอาจารย์โลดนะ มันมาตองมาหามึงสินะ ยากมันสิมาจับใส่กันนะ ออก คำเตือนทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะหัวรัฐบาลเท่านั้นเด้อไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะ เราแค่เป็นสื่อกลางลงแนวทางให้ชมค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ ดูไป เฉยๆ พิจารณาเอาด้วยตัวเองนะคะทุกคนขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปนะคะ เลขที่ออก N N N ตัวไหนล่ะ311626ประสันพี่น้องเอ้ย ออก311626เลขสามตัวพี่น้องก็เบิ้งเอาโลดนี่สองตัว นี่สามตัวนี่สองตัวละบน นี่ละ16ล่าง26บน เลขสามตัว626เลขตอง สรุปแล้วคือเด่นเฮาผิดเบิด ตัวนี้ก็มา5116โอ้ สามตัวโต๊ดเราก็626ก็เป็นเลขห้ามเอาไหมพี่น้องแก้ตัวไหม มันถึงกล้าหาหมดสองเทืออยู่บ่กล้าตองเลี้ยงกันอยู่บ่ ลาวพัฒนาสามตัวโต๊ดนะ บนเน้นลงสองตัวที่พี่น้องคลิป ช่องนี้เน้นลงสามตัว ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาที่ เท่าไหร่ ที่28 28มีนาคม68เด่น ได้มาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อเด่นเด้อ78บ่กล้าดอกว่าสิบอนนั่นแม่นทั้งสองทั้งอีกงวดนี่ ยังไงก็ถูก อ่ะ วางตรงก็เขียนบ่ใครได้พี่น้องเฮานั่งตรงเฮาต้องเอียง โทรศัพท์ก็เอียงตามบ่เอาโทรศัพท์ก็เอียงตามเขาสิได้เนาะ อ่ะ เขียนถนัดบ่บัดนี้ สามตัวโต๊ด สามตัวโต๊ดมี2 4 6 8 10 12 14หาง สามตัวโต๊ดจักหางก็จะเฝ้าพี่น้องลงไปก่อน จับใส่กับเด่นแล้วนี่เด้อจับใส่กับเด่น801 805 806 809 802 803 804 701 705 706 709 702 703 704ตัวใหญ่หลายมันคือส่งอัน เบิ่งยากพี่น้องกลางเรื่องกลางดังเฮ็ดตัวน้อยๆซ้ำนี่แหละก็ดีแล้วเอาตามช่องเลยช่องก็ไม่ได้เล็กนี่ช่องมันก็ใหญ่อยู่ ช่องเล็กมันต้องเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่มันจะช่องเล็ก2 4 6 8 10 12 14 2 4 6 7 2 4 6 7 14หาง14หาง แนวทาง แนวทางลาวพัฒนา เอาสองตัวด้วย อย่าว่าหลายเด้อพี่น้องเด้อ เลขมันมาดิเลขนะมันบ่มาดิเนี่ยจับใส่กับเด่น80 81 85 86 89 83 82 84 2 4 6 8รักเจ็ดน้ำบ่70 71 75 76 79 73 72 74 2 4 6 8 10 12 14 16หาง สองตัว บนบวกล่าง16หาง นี่ละพี่น้องชอบกระจัดคัดกระพานไปก่อนนะคะ7กับ8เด่นให้ทั้งสองพี่น้องมันซ้นกัน มันชนอีกกับอีกสูตรหนึ่งอะนะ7กับ8นะ ถ้า6มาหาย เพราะมันเด่นที่6 7 8แต่มันชนกับอีกสูตรหนึ่งหัน7กับ8นั่นแหละ6ไม่ชนก็เลยบ่เอามาใส่พี่น้องมันสิหลาย มันสิใส่ให้อีกตัวหนึ่งก็เป็น6นั่นแหละ6อ่ะ6เอา6 6แต่ไม่เด่นให้เด้อ เด่นให้ที่7กับ8ชนอีกสูตรหนึ่งให้พี่น้อง เน้นให้ตัวนี้ ตัวนี้ก็เน้นให้ อีกสูตรหนึ่งมี4กับ5เอาเน้นให้อะ ขันสั้นบ่ได้เน้นนี่ขันบ่เฮ็ดหลายๆสูตรมาเบิ่งเนาะเรียกมันหลาย1 2 3 4 5 6 7 8สูตรที่เน้นเด้นี่พี่น้อง นั่นละ ได้หน่อยลงมาอีกบัดนี้ ตัวที่เน้นนะจ๊ะตัวที่เน้นอีกสูตรหนึ่งมันได้4กับ5เด่นน่ะ อีกสองสูตรหนึ่งหันจับใส่กัน สูตรนี้นี่บ่จับสูตรนี้ เอาเป็นตัวเด่นเลยเป็นตัวเด่นใส่เลย สูตรไหนก็แม่นทั้งทุกสูตรนั่นแหละพี่น้องเด่นน่ะนะเด่นมาแม่นแม่นเด้อเด่นเด้อ ชอบก็จัดเด้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรดูไปเป็นแนวทางขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ